สำหรับวันนี้ ก็จะของดจากเรื่องของอบายภูมิ เพราะถือว่าเรื่องของอบายภูมิตามที่เล่ามาแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่าเป็นการสมควร ที่ยังงดไม่ได้แล้วด้วยว่าเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ถ้าจะนำมาเล่าสู่กันฟัง คิดว่าเวลาสามปีมันก็ไม่จบ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังไปบ้างพอสมควรก็ถือว่าเป็นเพียงบุคคลตัวอย่างเท่านั้น คือบุคคลตัวอย่างที่ประกอบความเลวก็ได้รับผลความเป็นทุกข์ บุคคลที่ประกอบความดีรับผลความเป็นสุขแต่ส่วนที่แล้วมาเป็นเรื่องของความเลว ความจริงการประพฤติปฏิบัติในด้านความเลวนี่ย่อมมีผลในชาติปัจจุบัน มิใช่ว่าจะเป็นต้องรอรับผลชาติหน้าเสมอไป สมมติอย่างที่เราด่าเขาแทนที่เขาจะยิ้มรับเขาก็ด่าตอบเรา เราคิดประทุษร้ายเขาเขาก็คิดประทุษร้ายเรา เราอกตัญญูไม่รู้คุณคนความเดือดร้อนมันก็เกิดขึ้นกับเราคือไม่มีใครเขาอยากจะเลี้ยงเขาอยากจะคบหาสมาคม เนี่ยนี่เป็นตัวอย่าง ฉะนั้นกรรมของบุคคลที่สร้างความชั่วทำตัวให้ลงนรกแล้วก็ยังไม่พอ เมื่อเศษกรรมยังไม่หมดก็ต้องมาเกิดเป็นเปรต เปรตนี่นับเป็นลำดับได้สิบสองระดับก็จะผ่านเปรตมาได้ก็ใช้เวลาเป็นนับเป็นร้อยกัป จากเปรตก็มาเป็นอสุรกายจากอสุรกายก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเป็นสัตว์เดรัจฉานจากสัตว์เล็กแล้วก็ควรเป็นสัตว์ใหญ่มาทีละน้อยละน้อยจนกว่าจะเป็นสัตว์ที่รับความเมตตาปราณีจากคน เมื่อมาเป็นสัตว์ประเภทนี้แล้วหลังจากนั้นชื่อว่าใช้กรรมที่เป็นอกุศลหนักพอสมควรพ้นไป ถ้ากรรมนั้นผลกรรมความชั่วยังไม่สิ้น เมื่อเกิดเป็นคนก็ยังเป็นคนดีไม่ได้ ประการหนึ่งอาจจะมีร่างกายทุพพลภาพไม่มีความสมบูรณ์ ประการที่สองมันสมองอาจจะเฉยชาไม่มีความเฉลียวฉลาด ประการที่สามฐานะไม่ดีตามสมควรหาเลี้ยงตัวไม่ค่อยจะพอกิน อย่างนี้เป็นต้น และประการที่สี่ก็จะกลายเป็นคนที่มีความไม่สมบูรณ์แบบคือร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนี่จัดว่าเป็นอกุศลกรรม ขึ้นชื่อว่าอกุศลกรรมความชั่วที่ทำเราทำไว้แล้วในอดีต ที่จะติดตัวมาในชาตินี้ที่เราจะมองเห็นได้ง่าย ก็คือหนึ่งคนที่ละเมิดปาณาติบาตเกิดในชาตินี้เป็นคนอายุสั้นพลันตาย หรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน รายการที่สองคนที่มีโทษอทินนาทาน คนประเภทนี้เกิดมาแล้วมีความยากจนเข็ญใจทรัพย์สินทั้งหลายที่หามาได้ก็ไม่พอกินไม่พอใช้ นอกจากนั้นมีทรัพย์เท่าไรก็มีความเสื่อมมีความเสียอยู่ตลอดเวลาจากไฟไหม้บ้านบ้าง น้ำท่วมทับพัดเอาทรัพย์สมบัติเสียหายบ้างลมพัดให้น้ำให้บ้านพังบ้าง หรือว่าถูกโจรกรรมลักขโมยบ้างอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นผลมาจากเศษของอทินนาทาน และสำหรับเศษผลของกาเมสุมิจฉาจารคนประเภทนี้จะมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องมีบริวาร ก็เรียกว่าไม่อยู่ในวาทไม่อยู่ในคำสั่งสอนเป็นคนดื้อด้าน ทำความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่ตน ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเศษกรรมที่กล่าวมุสาวาท สมเด็จพระบรมโลกนาถกล่าวว่าคนประเภทนี้เกิดมาเป็นคน มีวาจาเป็นที่ไม่ชอบใจของบรรดาประชาชนผู้สดับได้รับฟัง พูดอะไรไม่มีใครเขาอยากเชื่อ สำหรับเศษกรรมที่เสพสุราและเมรัยเกิดมาในชาติใหม่เป็นคน ก็กลายเป็นคนสติสตังไม่สมบูรณ์เป็นโรคประสาทบ้างเป็นโรคบ้าบ้าง หรือไปที่เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนปัญญาอ่อนบ้างอย่างนี้เป็นต้น นี่จัดว่าเป็นหลักของกรรมใหญ่สำหรับกหลักของกรรมย่อยยังมีมากไปกว่านั้น เป็นอันว่าขอว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านพึงทราบ ว่ากรรมที่เราทำแล้วเป็นอกุศล ไม่สามารถจะทำตนของบุคคลนั้นให้มีความสุขได้ทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ ฉะนั้นขอทุกท่านจงละเว้นกรรมที่เป็นอกุศลคือความชั่วเสียให้หมด ปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตคืออย่างน้อยมีศีลบริสุทธิ์ มีการให้ทานเป็นปกติใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งใดควรไม่ควร สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าสิ่งนี้เป็นอกุศลคนไม่ควรทำเราก็เว้นสิ่งนั้น แล้วสิ่งใดที่เป็นกุศลควรปฏิบัติเพราะเป็นปัจจัยของความสุขเราทำสิ่งนั้นอย่างนี้จึงจะมีความสุข